ดูของ ยู บี ยู เอาลูกมาวางครับเป็นลูกล้ำหน้า โอ้ยาวขึ้นมาให้กับพัชระทองอินโมงลูกนี้ ให้กับนกศักดิ์ โดนยอดทีตัดมาได้ เอาละครับอีกครั้งนึงครับเจ้าโอ๊ตมาที่จิรวัฒน์ดาวขาวดูการกระชากลากเลยของจิรวัฒน์ดาวขาวไหลมาให้กับดอกบ้าทำชิงสวยครับตรงนี้จิรวัฒน์ดาวขาวไม่ส่งยังไม่ผ่านโอ้โห
โอ้กินไม่ได้จริงๆนะ
ยังตรงตัวเจ้าณัฐวุฒิอีกแล้ว
เหนียวมาก
เอา
โอ้โห
ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยม
มาที่เจ้าโอ๊ตอีกครั้งนึงยังไม่พ้นฉีกอะไรจริงโอ้โห
เอ้ ย
ไม่ยังกินไม่ได้ไง
แหมวันนี้เหนียวจริงครับเจ้าณัฐวุฒิครับ ถูกที่ถูกเวลาโอ้โห มาที่กนกศักดิ์มานี่
ยูเอ็นมา แอบมองจะซื้อตัวแล้วนะผู้รักษาประตู
เทวันลุยบอล
ผมมีแต่ขาวอยู่
เดี๋ยวขาวใช่ไหม
ยังไม่ได้จับประตูเลย <laughs> มาเล่น
โอ้โหดาราเชียร์ครับยืนโล่งๆครับนี่ไปอีกสักทีหนึ่งแล้วก็ให้บอลมาที่เทวัน เทวันกลับคืนมาดาราเชียร์ครับ ดูบอลสั้นบอลยาวของท่านดาราเชียร์บ้างดึงล้อโอ้โหคิดแล้วพาตรงนี้สวยงามให้เทวันล็อกแล้วก็แลกเออยังไม่ผ่านโอ้
โอ้ โอ้
เรียบร้อย